อ่ะหลังจากที่คุณผู้ชมผมได้พูดจนคอแห้งมาในตอนแรกตอนที่สองเขียนเป็นแผ่นแผ่นชาร์ตให้ดูเอาปากกาวาดเป็นภาพให้ดูคุณผู้ชมเริ่มมองเห็นกระบวนการขั้นตอนแล้วว่าเราจะดูพระนางพญาแท้ๆหรือดูพระเนื้อดินเบญจภคีเราจะดูยังไงเราจะดูตรงไหนนะครับก็พอจะมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับอ่าสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมจะเป็นตอนต่อเนื่องเพราะว่ากล้องผมเนี่ยผมไม่รู้มันวิธีมันจะกลับหน้ากลับหลังยังไงไงก็ต้องถ่ายทีละทีละช็อตละช็อตเอามาแล้วก็จะเข้ามาค่อยๆนำเสนอนะครับก็ก็อย่าว่ากันนะครับผมก็ไม่ใช่คนเก่งแต่ก็อยากจะมานั่งคุยกันว่าเออเรามาดูที่ว่าไอ้เรื่องของความเป็นจริงมันเป็นยังไง ดี เอ็น เอ พระเครื่อง ดี เอ็น เอ พระเครื่องมันคืออะไรมันมันเกิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลกอย่างที่ผมคุยในตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองอ่ะตอนนี้เรามาดูภาพที่ที่จะเป็นภาพที่จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ของคุณ ยังอยู่ในเพจของ มันอยู่ในเพจของ ท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะครับแล้วก็อยู่ใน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 ของอาจารย์ พักครูวิบูลย์ศิลป์นะฮะองค์นี้ องค์นี้ก็จัดเป็นพระเป็นพระนางพญาเขาตรงที่ที่จัดว่าสวยองค์หนึ่งนะครับ จัดว่าสวยงามองค์หนึ่งนะครับสวยงามองค์หนึ่งเลยเป็นองค์แชมป์เป็นองค์ดาราเลยล่ะ นะครับก็จัดว่าเอามาเป็นองค์ครูได้เพราะว่าเป็นองค์สากลนะครับเป็นที่ยอมรับกันในวงการนะว่าเป็นพระแท้พระที่มีความสวยงามมีราคาค่าราคาค่าตัวค่างวดก็หลายล้านนะครับหลายล้านบาทก็เอาองค์อย่างนี้เลยมามาเป็นองค์ลาต้องขออนุญาตนะให้เครดิตกับทางเจ้าของพระด้วยนะครับว่าขออนุญาตใช้องค์นี้เพื่อการศึกษาคงไม่ว่ากันนะครับขออนุญาตนะอ่ะโอเคนะครับ ในตอนที่แล้วที่ผมคุยนะครับในตอนที่ผมแล้วที่ผมพูดกับคุณผู้ชมว่าเราจะดูพระนางพญาเนี่ยเราต้องเอาความจริงเข้ามาคุยกันนะครับว่าโอเคตกลงว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก็ ก็ก็ก็นาทีนี้ก็จะมาให้ดูมาให้ดู ภาพของความเป็นจริง อตอนนี้นะตอนนี้อัตราส่วนของการขยายคุณผู้ชมดูนะดูนะดูนิ้วมือผมนะ เห็นไหมครับ พระองค์พญาองค์ประมาณขนาดนี้ นะครับ ด้านนี้ภาพที่สเกลขยายขึ้นมา จะเป็นประมาณอย่างนี้ แต่สิ่งที่มันมีปรากฏเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของตัวเขา ที่ผมบอกว่าเป็น ดี เอ็น เอ หรือเป็นรอยแครกเกอร์รอยแตกลานมันมีอยู่ในตัวองค์พระจริงและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วมันต้องเกิดขึ้นอยู่จริงนะครับคุณผู้ชมดูนะ พระนางพญานะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เขาตรงจัดว่าเป็นองค์สวยองค์หนึ่งนะครับของวงการนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้จะเป็นรอยเป็นรอยหักหักสามส่วน หักเพื่ออะไรตรงนี้ก็จะเป็นแสดงตัวเป็นเป็นเป็นลักษณะของการบ่งบอกความเป็นนิ้วโป้ ของพระนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นนิ้วชี้นะครับแล้วก็จะเป็นนิ้วต่างๆแล้วตรงนี้ที่ที่ที่เขาที่เขาจะป้ายป้ายขึ้นไปเห็นไหมตรงนี้ที่เขาจะป้ายขึ้นไปเห็นไหมแต่มันปกติพระนางพญาจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันจะไม่ชันตึกเลยนะมันจะลาดกันเป็นนิดนึงจริงๆแล้วถ้ามองดีๆมันจะเป็นเป็นชั้นอย่างนี้หนึ่งนิ้วสองนิ้ว อย่างนี้เลยนะเห็นเนี่ยเนี่ยองค์นี้เห็นชัดเลยนะองค์นี้เห็นชัดนี่เป็นนิ้วโป้เห็นไหมงอนพลิ้วสวยงามอันนี้เป็นองค์องค์องค์มือนะตรงนิ้วโป้นะครับ เห็นไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูนะครับว่าการสร้างพระเครื่องเพื่อถวายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำทำกันง่ายๆเพราะนั้นดีเทลรายละเอียดที่เขาเก็บไปบนพระเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ผมให้คุณผู้ชมดูตัวอย่างคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะนี่นี่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้เห็นไหม เส้นที่พาดปื๊ดมาเห็นไหมเห็นไหมครับนี่เนี่ยนี่คือจีวรไงครับจีวร แล้วแขนก็จะพาดมีเส้นเส้นจีวรเล็กๆพาดมา นี่ไงแล้วก็จะแล้วก็จะมีพลิ้วพาดมานี่เห็นไหมครับแล้วนี่ก็จะเป็นรอยรอยลายผ้าเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นลายผ้า แต่จริงๆไงเป็นรอยเป็นรอยขีดๆอย่างนี้นะเป็นรอยเป็นรอยเส้นพาดอ้อมมานี่จะมีความคลาสสิกมากๆนะ แต่ทำแบบเบาบางนะครับไม่ไม่นั่นมากก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า ของเราเนี้ยมีอยู่มีอยู่จริงอ่ะตอนนี้ตอนนั้นเราจะไม่พูดถึง เราจะมาพูดถึงในเรื่องของของที่จะคุยกันเรื่องของ ดี เอ็น เอ พระเครื่องนะครับ ดี เอ็น เอ พระเครื่องเป็นอย่างไร นะครับก็จะคุยกันในตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลบไอ้ไอ้ไอ้อะไรมันบ้าๆบอๆให้หมดก่อนเด้งเข้ามาในเครื่องผมก็ไม่ค่อยเก่งอะ อะไรจอคอมพิวเตอร์อ่าดูดูถึงจุดนี้ดีกว่า นี่ฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าดูดีๆคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ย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 เห็นรอยไหมเป็นเส้นที่จะวิ่งเป็นทิวเล็กๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ไงเส้นเส้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีเส้นเล็กๆพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย ไอ้ที่บางคนเขาเรียกว่ารากผักชีนะจริงๆมันไม่ใช่จริงๆมันคือตัวนี้ไงแล้วเส้นเหล่านี้นะพี่รักนะนะคุณผู้ชมนะต้องเป็นเส้นนูนนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเส้นนูน เส้นนูนต้องมีอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะองค์นี้เป็นองค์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 แชมป์โลกเลยพูดง่ายๆแล้วผมจะให้ดูดูองค์พระโนเนมนะครับองค์พระโนเนมนะอ่าเดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีจริงไหมมีเหมือนกันไหมพระพระองค์นี้ก็ยังไม่เคยปรากฏต่อสาธารณชนมาก่อนแต่ก็จะมาเทียบกับองค์ดาราให้ดูวิธีการดูถ้าถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ต้องมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันเท่านั้นนะครับดูนะ อ่านะครับดูนะ อ่าดูดูดู ได้ดูนะครับ นี่เลย ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะดูเส้นนี้นะครับเนี่ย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 เดี๋ยวนะจะชี้ดู เส้นนี้ไม่รู้กล้องมือถือผมมันมองเห็นชัดป่ะดูนะ เนี่ยเนี่ย ดูเส้นเส้นทิวๆเห็นไหมเอาเส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยในปลายนิ้วเห็นไหมไอ้ปลายปลายไม้เนี่ย เป็นเส้นที่วิ่งไปเห็นไหมเส้นปลายไม้วิ่งไปเห็นไหมครับเส้นเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นเส้นนูนนะ มันปรากฏอยู่เห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นลายเป็นอย่างนี้ เป็นลายอย่างนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นไม้มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เส้นไม้มันก็ต้องเป็นทางเดียวกันทั้งหมดเลย เป็นเส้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 นอย่างนี้แหละเส้นไม้นะหรือไม้จะยังไงช่างแต่อันนี้มันเส้นมันไม่ใช่เส้นมันวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวผมคุณผู้ชมดูเห็นไหมดูเส้นนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูดีนะผมก็พอกล้องน่าจะเห็นนะ เนี่ยเป็นเส้นเล็กมากเลย เท่าเส้นผมเลยอาจจะเล็กกว่าเส้นผมด้วยนี่ขนาดขยายขยายจอนะเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ย มันจะมีเส้นวิ่งขึ้นไปเนี่ยดูดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม นะ จำตรงนี้ไว้นะดูองค์นี้ก่อนตรงนี้ก็อ่าดูตรงนี้นะ แล้วดูดูแล้วดูมาดูอันนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ มันปรากฏให้เห็นเลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเส้นทิวที่จะวิ่งเห็นไหมครับ ขึ้นไป เห็นไหม มองเห็นอ่ะเดี๋ยวผมให้ขยับนี่ดูนี่อ่ะดูนี้ก็ได้นี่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  เห็นนะดูนะดูตรงนี้นะ นี่ครับจะเป็นเส้นนูนนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ นี่ แล้วมาดูองค์องค์ที่เพิ่งได้มาใหม่ นี่ไง เห็นไหมครับ นี่เลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้วดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเส้นคิ้วนี้ชิด รอยเอกลักษณ์พวกนี้มันเกิดได้ครั้งเดียวเท่านั้นในโลกคุณผู้ชม นี่ฮะเห็นไหมฮะดูครับดูดูดู จริงอย่างที่ผมพูดไหม ยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่แค่ตัวอย่างนะครับเราจะดูให้ดูจุดอื่นอ่าดูดูจุดนี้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  จุดนี้นะหาเบนมาจุดนี้กัน อ่าคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมาส์ออกก่อนขยับเมาส์หลบๆกัน นะฮะดูนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เหมือนเส้นข้อมือนะครับอะไรประพาดข้อมืองี้เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเส้นเล็กๆวิ่งเป็นเส้นนูนวิ่งวิ่งเลยมานี่เลยฮะวิ่งลงมาข้างล่างเลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูนะ ดูให้ดูเลย แล้วก็เส้นนี้เห็นไหมฮะเส้นนี้ เส้นนี้เห็นไหมครับ เส้นนี้ นี่ เส้นเหล่านี้เป็นเส้นนูนนะเป็นเส้นถ้าเป็นเส้นร่องร่องลึกนี่ไม่ใช่เป็นเส้นที่ที่ต้องเป็นเส้นนูนเท่านั้นและเส้นนูนคุณผู้ชมคิดว่าใครมันจะไปนั่งปั้นอ่าให้ดูองค์นี้ ปึ๊บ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  นี่เลยอ่ะดูองค์นี้ปั๊บอ่า เห็นแล้วครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้นี้ ฟืบแล้วก็พาดราดลงมา ลงมาเห็นไหมครับก็จะมีนี้เห็นไหมครับนี่ นี่ เพราะนั้นการดูพระนางพญานะครับหรือดูพระอะไรก็ช่างถ้าเราเข้าใจในบริบทของการจัดสร้างเนี่ยเราจะมองออกทันทีเลยว่าเฮ้ยองค์นี้ใช่องค์นี้ไม่ใช่ ฟอร์มพระใครก็ทำเหมือนนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลย มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันอย่างที่ผมอธิบายคุณผู้ชมได้ฟังในตอนที่สองตอนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้าตอนเนี้ย ให้คุณผู้ชมได้มองเห็นเนี่ย นะครับเนี่ย มันบอกอะไรกับเราได้เยอะเลยนะ เนี่ยมันบอกอะไรกับเราได้เยอะเลยว่าเออพระ เก๊พระแท้ดูยังไง นะครับ ผมก็พยายามพูดให้เพื่อนๆนะได้ดูกันมันจะได้เป็นภูมิคุ้มกันพระเก๊ด้วยบาทก็เงินสลึงก็เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะ ที่จะเอามาเอามาซื้อพระปลอมมาเก็บไว้เยอะๆรกบ้าน นะครับ ได้ตังค์ด้วยนะครับ ผมก็พูดในส่วนที่ผมพอจะพูดเล่าอธิบายให้ฟังได้ เนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับอ่ะยกตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูอันนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเส้นข้างนอกกันนะดูข้างนอกกันนะครับเนี่ย ดูนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะมีทิวทิวเห็นไหมก่อนนะ ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยมันจะมีทิว ปึ๊บขึ้นไปบนนี้เห็นไหมอ่าเรามาดูชิ้นนี้มาดูองค์นี้ เห็นไหมครับเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีเห็นไหมฮะเรารูปเป็นบนแขนเห็นไหมเนี่ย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  เห็นไหมครับ เพราะนั้นนะวิธีการนะเวลาดูพระเนี่ย คุณนั่งดูผมถามว่าเวลาดูพระที่อยู่ในแมกกาซีนหรือดูในจอคอมพิวเตอร์หรือเป็นภาพองค์ดาราผมถามว่าคุณดูอะไร จริงอยู่คุณอาจจะดูฟอร์มได้แต่สิ่งที่ผมพูดผมคิดว่าคงยังไม่มีใครพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง เพราะนั้นอยากให้เป็นความรู้แก่เพื่อนๆ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมแต่ผมก็จะบอกให้ว่า ถ้าออกมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน ดี เอ็น เอ จะต้องเหมือนกัน พ่อแม่ลูก มันจะต้องเวลาขูดเอาเนื้อเยื่อไปเช็คมันต้องเป็น ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันพระก็เช่นกันนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะก็ก็อยากอยากมาคุยคุณผู้ชมผมก็ผมก็กลัวเหมือนกันนะเวลามาพูดเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่เลอะเทอะมาพูดอะไรนี่ผมบอกตรงเลยว่าผมก็พูดตามที่ผมเข้าใจแหละเวลาผมไปเถียงกับเซียนหรือเถียงใครก็ช่างใครว่าพระผมเก๊นะผมบอกคุณเอาหลักฐานมายืนยันเลยว่ามันเก๊ยังไงแท้ยังไงแล้วคุณว่าพระแท้เป็นยังไงดูยังไงแต่สำหรับผมดูแบบเนี้ย ดูแบบเนี้ยมันต้องมีแบบเนี้ยถ้าของดารามีแล้วของผมของผมมีแล้วคุณว่าของผมเก๊คุณเป็นดูดูหรือมันทำได้ไหม ไม่มีทางส่วนเรื่องอายุความเก่าต่างๆเหล่านี้มันยังยังอาจใช้พวกสารเคมีท่านทำได้แล้วได้แต่เรื่องนึงเนี้ยการสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ผมไม่มีทางเลยโดยเฉพาะพระถอดพิมพ์ถ้าคุณเอาซิลิโคนมาถอดพิมพ์นะพระต้ององค์เล็กกว่าเดิม มันต้องมันต้องมันต้องดูอย่างนี้ไง ผมถึงบอกว่าบางทีผมก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะบางทีวงการบางทีผมผมก็ผม ผมเคยหยุดเล่นมาเป็นหลายปีอยู่เหมือนกันนะ แต่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็พอดีพี่มนัสก็ก็เชิญมาเป็นผู้ควบคุมดูแลเพจของชมรมก็โอเคก็แกก็เป็นเป็นรุ่นพี่ที่มีพระคุณและเป็นคนบ้านเดียวกันกับผมนะครับก็ก็ก็ได้มานั่ง คุยกันอะไรกันก็แบบนี้ก็อยากให้คุยให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยคุณผู้ชมดูสิครับเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นวิ่งต่างๆเนี่ยเป็นที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยนี่ขนาดใหญ่ขนาดจอเบิ่มเลยขนาดนี้นะแล้วถ้าเป็นองค์เล็กๆนิดเดียวอะเส้นเล็กขนาดนี้ ของปลอมมันจะมานั่งทำเหรอเนี่ยเส้นที่เส้นแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นมองดูดีๆนะเห็นไหมครับเนี่ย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 มันเป็นปื๊ดเห็นไหม นี่ครับ เป็นเส้นนูนนะไม่ใช่เป็นเส้นไม่ใช่เป็นเส้นหลุมนะไม่เป็นเป็นต้องลึกเราลึกเอาอะไรมาขีดก็ได้แต่นี่เป็นเส้นนูนคุณขีดยังไงเป็นเส้นนูนได้ไม่มีทางเห็นไหมเห็นไหม นะครับเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เห็น ว่าเราเรามาสะสมพระเครื่องเราต้องเอาความจริงมาคุยกันอย่ามโน นะครับเห็นแล้วก็เห็นในความจริงอย่างนี้อย่างพิมพ์พระถ้าพิมพ์นางพญาผมจะบอกให้ฟังเลยนะพระพระพระนางพญาเขาตรงเนี่ย จุดจ่ายตังค์นะถ้าผมดูนะ ก็คือตรงนี้มันจะมีติ่งเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดที่หูเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นจุดเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมดูตรงนี้เลยถ้าฟอร์มใช่พิมพ์ถูก ดี เอ็น เอ ตรงปุ๊บมาดูตรงนี้ต่อทุกอย่างจบ นะครับ ผมฟันธงเลยว่าพระแท้คือแท้ไม่แท้คือไม่แท้เห็นไหมดูนะ แม้กระทั่งบนแม้กระทั่งบนใบใบหน้าขององค์พระเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวนะคุณดูนะเอออันนี้ชัดอันนี้ชัดเห็นไหมฮะนี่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 ดูนี่นี่นี่ดูเส้นนี้ เห็นไหมครับนี่เนี่ยนี่ไง เนี่ย เนี่ยเส้นที่วิ่งเงี้ยเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยนะ เห็นไหมมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันเองเลยเนี่ย ผมถามว่าถ้าเป็นพิมพ์ไม้มันจะเป็นอย่างนี้เสี้ยนมันต้องไปทางเดียวกันไงแต่นี่มันไม่ใช่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยดูสิ เห็นไหม ตรงเนี้ยมองเห็นชัดเลย ก็มานั่งอธิบายคุณผู้ชมได้ฟังมาคุยกันให้ฟังก็ตามภาษาของ ของของคนแก่คนนึงนะก็เก็บสะสมพระมานานแล้วก็ เออเป็นช่างปั้นพระด้วยจบด้านประติมากรรมมาโดยเฉพาะด้วยก็มาถ่ายทอดใครจะเอาเก็บเกี่ยวเป็นความรู้ก็คาดหวังแต่เพียงว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อจะได้เป็นภูมิคุ้มกันพระเก๊ไอ้พวกที่ขึ้นขึ้นภาพมาคุณคุณดาวน์โหลดภาพเขาไปเลยก่อนที่ตัดสินใจจ่ายตังค์แล้วเอาไปขยายดูไปเทียบกับองค์ดารา ฟอร์มเหมือนภาพเหมือนลักษณะเหมือนแต่ไอ้พวกนี้ไม่มีทางเหมือน แต่คุณต้องรู้อันดับหนึ่งเลยว่าพระพิมพ์นี้มีกี่บล็อก มีกี่พิมพ์ ต้องรู้ด้วยนะครับ แล้วอย่าไปเอาพิมพ์ที่มันมาเอาความเชื่อทีหลังมาบอกว่า เป็นพระสมัยสร้างพระ สร้างพระนเรศวรสร้างพระวิสุทธิกษัตรีสร้าง อันนั้นสร้างนี่สร้างพระนางพญาคือพระนางพญา แต่คุณต้องรู้ในบริบทว่าพระนางพญาที่คุณได้มาเนี่ย มาจากวัดไหน อันนี้ที่เราพูดคือพระนางพญาวัดนางพญาเพราะว่าเป็นพระที่มีราคาค่อนข้างแพง เราต้องเอาความจริงมาคุยกันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอตอนนี้ก็หวังแต่เพียงว่าเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะก็อยากให้เข้าใจในสิ่งที่ที่ที่ผมพูดแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาไปเอาไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป นะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกในชมรมเพจนะครับก็ลองไปดูส่วนพระอื่นๆพระสกุลเนื้อดินก็เหมือนกันคุณลองไปดูนะ นะครับว่ามันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นยังไง แม้กระทั่งสมเด็จเหมือนกันนี่ขอขอพาร์ทเป็นเรื่องสมเด็จนิดนึงนะอย่างกรณีของสมเด็จเขาจะปั้นเป็นเป็น เป็นเป็นอ่าเขาจะแกะแม่พิมพ์หินสบู่ไหมฮะสิ่งที่มันจะต้องปรากฏอยู่คืออะไรครับคุณผู้ชม ก็คือรอย texture ไงและ texture ที่เกิดจากการที่เครื่องมือมันแกะมันขีดมันข่วนไปเนี่ย ที่มันเล็กที่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่เวลาเอามาขยายด้ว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 ยไอไอไอ คอมพิวเตอร์นะที่มีสเกลค่อนข้างใหญ่เนี่ยเก็บความละเอียดมาขยายดูคุณผู้ชมจะเห็นเส้นวิ่งของรอยแกะของเครื่องมือที่ใช้ดุลสร้างองค์พระสมเด็จอ่ะมันจะมีเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง นะครับนอกนอกจากที่เราจะดูจากเนื้อแล้วเนี่ยดูความเก่าแล้วเนี่ยพิมพ์เนี่ยสำคัญ ถ้าความเก่า ความเก่าโอเค นะครับ พิมพ์โอเค แล้วมีเส้นพวกนี้ด้วยคุณได้คุณรวยอ่ะพูดง่ายๆคลิปวิดีโอนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ